เปียโน
ค่ะกับครูร้องเพลงใช่ไหมคะทั้งสองท่านก็ถ้าอัปเดตนะคะก็เขาเรียกอะไรอ่ะถึงวันกำหนดที่จะต้องไปขึ้นศาลแล้วก็ไปมาเรียบร้อยแล้วทั้ง ทั้งทั้งโจทก์ทุกท่านนะคะก็จะมีผู้ปกครองหลายท่านนะคะก็ไปไปกันมาครบเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือ ท่านหนึ่ง อ่าไกลเกลี่ยผ่านไปแล้วก็จะเหลืออันต่อไปก็เรียกว่าเบิกเขาเรียกอะไรอะเบิกความขึ้นขึ้นศาลนะเนาะ
ถึงคิวเราอ่ะถึงคิว
ถึงคิวของอีกท่านหนึ่งจากของพี่ตุ๊กกับของอีกท่านหนึ่งอะเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือรอ ผลพิจารณาคดี
อืมอย่างก่อนหน้านี้ครั้งแรกไปไม่ได้เจอตัวเขาใช่ไหมครับผมครั้งล่าสุดเจอไหมครับผม
ค่ะ ใช่ เจอค่ะเจอเพราะว่าต้องเบิกความนะคะต้องขึ้น
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างกับสิ่งที่เราต้องเจอหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆแล้วการเจอหน้ากันอ่ะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ทำให้ให้พี่ตุ๊กเป็นอะไรเพราะว่า เราเราเราเข้าใจแล้วว่าอะไรเป็นอะไรคือถ้าเราไม่ได้ เราไม่ได้เป็นคนที่มีอะไรข้างในอ่ะเราจะไม่กังวลเลยก็ก็ได้รับรู้ความรู้สึกนะเราจะสบายๆแต่ว่า ทุกอย่างที่เจอหรือว่ากิริยาหรือวิธีพูดวิธีเบิกความก็ มันยิ่งตอกย้ำว่าสิ่งที่เราเข้าใจมันถูกต้องแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราเข้าใจมันต้องถูกต้องอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราได้รู้ความจริง
อืม อืมอืม
ได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรไม่สมควรอะไรมันเกินเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยยิ่งยิ่งยิ่ง confirm ว่า ไม่ได้มี ทีท่าที่จะ ยังไงไกล่เกลี่ยหรือพูดคุยหรืออะไรอะค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า เขามีทีท่าขอโทษหรือมีคำขอโทษในศาลไหมครับหรือ ว่า
not at all ค่ะก็คือไม่มีไม่มีอยู่แล้วแต่ว่า มันก็อาจจะอยู่ในอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้าใจได้แต่ว่าไม่มีไม่มีไม่ได้ไม่ได้คุยกัน
อืมแล้วเรายัง แล้วพี่ตุ๊กยังคาดหวังว่าอยากได้ฟังคำขอโทษจากเขาไหมครับหรือว่ายังไง
พี่ตุ๊กอ่ะแค่อยากให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เขาทำและไม่เกิดขึ้นกับเด็กคนไหนและครอบครัวคนไหนอีก
อืม
ไม่อยากให้เด็กคนไหนต้องเจออย่างที่เราเจอแล้วก็ไม่อยากให้ผู้ปกครองคนไหนต้องเจออย่างที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้ใครต้องเจออ่ะอย่างน้อยแบบ
อืม อืม
แต่ก็มันก็เป็นคำโลกสวยอ่ะอยากเดินเข้าไปบอกเขาว่าเลิกเป็นคนแบบนี้นะอย่าทำใครอีกเลยอะไรเงี้ยอยากแค่นี้เลย
อื ม อืมอืม
อยากอยากแต่ว่ามันก็คงแบบเป็นไปยากสมัยนี้เขาก็ถึงต้องมีขึ้นศาลขึ้นอะไรกันอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วมีการได้พูดคุยไกล่เกลี่ยไหมพี่แบบได้ไกล่เกลี่ยกันไหมในศาลนัด
หลังจากขึ้นศาลมา
มันจะผ่านมาก่อนแล้วค่ะซึ่งมันไม่เกิดผลหรือว่าตั้งแต่เราแต่ว่านัดเจอส่วนตัว
แรกอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนที่จะถึงศาล
มันก็ไม่เกิดผลแล้วก็จนมาไกล่เกลี่ยก็ไม่เกิดผลจนมาขึ้น
อืม
แต่รอบแรกเป็นยังไงบ้างคะสำหรับที่ขึ้นศาลในรอบแรกผลทั้งหมด
พิจารณา
คิดว่าน่าจะต้องเป็นยังไงบ้างในในรูปคดีดีกว่าพี่แบบ
เดี๋ยวรอดูผลดีกว่าคือถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้อะเราเข้าใจเราเข้าใจ คือยังไงการตัดสินอะมันจะต้องมีหลักฐานบริบทนู่นนี่ถูกไหมคะถึงจะตัดสินได้อันนี้เราเราเข้าใจทุกคำตัดสิน
อืม
แต่ความจริงก็คือความจริง
แล้วทางทีมทนาย
พี่ตุ๊กยังพี่ตุ๊ก
วันหนึ่งความจริงก็จะปรากฏ
พี่ตุ๊กยังกังวลไหมครับเพราะว่าหลายคนมองว่าเราให้โดยความเต็มใจ
เหมือนให้ความความเสน่หา
แต่ว่าการแต่ว่าอ่ะแต่ว่าการเจอกันครั้งล่าสุดกับที่เจอศาลเจอเขา
อ่า ให้
มันเปลี่ยนความคิดนั้นไปไหมอ่ะ
คือการที่เราให้ด้วยความที่เราสมยอมเองมันก็ยังเป็นความจริงอยู่ซึ่งมันจริงซึ่งมันจริงถ้ามันจะเป็นผลทำให้มีผลต่อการตัดสินน่ะเราก็ต้องยอมรับเพราะว่ามันจริงเพราะถึงได้บอกว่าเรื่องแบบนี้หลักฐานมันต้องแน่นแต่อย่างน้อยเราไม่รู้ความเรารู้ความจริงแล้ว
อืม อืม
ค่ะ
และเราเอาตัวเองออกมาแล้วเราช่วยคนอื่นเท่าที่ช่วยได้อันนี้ก็ก็ก็ดีใจที่สุดแล้วก็จะพยายามช่วยให้ได้มากที่สุด
อ่า อ่า
ค่ะ
ค่ะ
นัดต่อไปเมื่อไหร่ครับผมนัดที่ต้องตัดสิน
เหลือนะเอ่อเอ่อตัดสินใช่ไหมคะฟังผลกุมภาพันธ์เลย
ผม อืมพี่ตุ๊กหลังจากที่พี่ตุ๊ก
ได้เดี๋ยวกุมภาพันธ์มาอัปเดต
อ่าหลังจากพี่ตุ๊กได้เล่าไปเป็นข่าวแล้วมันมีผู้เสียหายคนอื่นมาบอกเราอีกไหมว่าเขาโดนนอกเหนือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
โดนแบบนี้
มีเยอะมากค่ะมีเยอะมากคือจริงๆแล้วครั้งแรกเลยอ่ะที่ที่ได้มีเรื่องออกมาเนี่ยก็คือเราเลิกเรียนใช่ไหมคะพอเราเลิกเรียนคนที่เลิกก่อนหน้าเราอ่ะก็คือเรียกเราไปพบแล้วก็บอกทุกอย่างที่มันเหมือนกันเดะเหมือนมันเป็นขั้นตอนรูปแบบเดิมๆใช่ไหมคะเป็นปกติธุระใช่ไหมคะวิธีเหมือนกัน
step
แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็บอกคนหลังเราทุกคนก็เหมือนทุกคน เคลือบแคลงสงสัยอยู่แล้วคือน้อยสุดคือเคลือบแคลงสงสัยไม่สบายใจกับคนที่มาบอกว่าโดนเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นอย่างเช่นสมมติว่าหนูจะให้พี่ซื้อของหนูก็บอกว่าคนนั้นเขาก็ซื้อ
อืม
พอเราไปคุยกับคนนั้นคนนั้นเขาก็บอกว่าเขาก็อ้างว่าเราก็ซื้อมันจะเป็นวิธีแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ปากต่อปากอย่างนี้
ใช่ในการที่แบบเราอะไรอย่างเงี้ยก็คือเยอะค่ะเยอะเยอะแล้วก็ ตุ๊กไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรกันน่ะเขาคือกลัวมากเขาพูดนะเขาพูด
โดนของไหม ถึงขั้นโดนของไหม
ทุกคนพูด
โดนสะกดเหรอคะโดน
มันจะออกสื่อมันก็จะเขินนะ
ไม่แล้วพี่ตุ๊กแล้วพี่ตุ๊กสงสัยไหมว่าด้วยความที่เราเขาชวนเราทำบุญแต่ทำไมอีกคนนึงถึงโดนทำของทำไมถึงมีความเชื่ออย่างนั้นถามเขาไหมอ่ะ
โดนสะกดจิตไหม อ่า
คือที่เขาโดนกันอ่ะเขาก็โดนชวนทำบุญใช่ไหมคะ แต่ทุกคนรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดกับชีวิตอ่ะเหมือนโดนเล่น
โดนมันชีวิตก็คือมันดูตกต่ำถ้ามองในมุมไสยศาสตร์
โอ้ยหนักเลยค่ะเขาหนักจน
ยังไงบ้าง
เขาอะเรียกเราไปพบแล้วก็อยากให้เราอะช่วยเป็นกระบอกเสียงแต่ตัวเขาก็คือ กลัวกลัวแล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นของอย่างนี้มันก็สอนไม่ได้นะว่าถ้าเราเข้มแข็งแล้วเรารู้ว่าเราเป็นความจริงอ่ะเราจะไม่กลัว
ด้วยความที่ว่าเราเป็นศิลปินดาราเนาะ อ่า
แต่ น้องๆอ่ะเขาก็บอกว่าเขาโดนแบบกว่าเขาจะ
อ่ะไม่งั้นถาม
ลุกขึ้นมาได้อ่ะเขาเจ็บปางตายอ่ะ
อ่ะ อ่ะถามพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กถ้าเขาบอกว่าเขาโดนของมันมีอะไรเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาโดนเขา
ก็อย่างที่หนูบอกเลยชีวิตตกต่ำป่วยไม่สบายเลิกลา แบบ ทุกอย่างมันแย่แล้วก็จิตใจมันไม่ดีอ่ะเพราะว่าถ้าเราปกติเราจะต้องเบิกบานแล้วเราก็มี energy ใช่ไหมแต่ของเขาคือ
อืม อืม
ลุกไม่ขึ้นทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยคือทุกคนแบบกลัวมากโดนมาก
ซึ่งไม่ได้โดนคนเดียว
ทั้งสิบที่เรียกพี่ตุ๊กไปพบแล้วก็ทุกคนบอกว่า
อืม
เป็นสิบ
เอาเอาคำที่เขาใช้ก็คือกว่าจะถอนได้อะไรเงี้ย
โอ
โอ้โ
้
มันก็จะแบบเล่าแล้วมันก็จะ
ห
เข้าใจเข้าใจบางคนเขาก็ไม่เชื่อว่าเป็นขนาดนั้นไง
ยากเนาะหนูเข้าใจใช่ไหมอ่ะ ข้ามการไม่เชื่อนะถือว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เราคุยกันเฉพาะกลุ่ม
แต่มันเป็นสิ่งที่เขาเจอมาแล้วเขาแค่เล่ามาสู่เราฟัง
และเขาก็เชื่อมากแล้วเขาก็บอกว่าเขาแย่มากเขาแย่แบบมันแย่มันแย่คือเหมือนเหมือนเราไม่สบายแล้วเราแย่อันนี้มันก็ไม่สบายอีกแบบแล้วมันก็แย่แล้วมันก็
อ่า
เพราะมัน
นาน
อ่า
เหมือนโดนคล้ายๆกันหมดเลยอาการคล้ายๆกันหมด
หลักเดือนหลักปีใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนบางคนก็อาจจะได้เห็นวัตถุนู่นนี่บนชั้น
อ่า
อ๋อ
สองของบ้านอะไรอย่างนี้อืม
อ๋ออืม อ่ะในตอน
นี่พูดได้ใช่ไหมไม่โดนหรอกเนาะถือว่าเขาเล่ามา
แต่คนเขาก็ถามกันหลาย
เขาเล่ามามันเป็น
เขาเล่า
คนว่า
ประสบการณ์
มา
ทำไมแบบพี่ทำบุญแบบกล้าทำบุญเยอะขนาดนั้นยอดเงินแบบโอนไปให้
เขา
เขาพูดเก่ง
เขาเลย
เขาพูดเก่งเราก็ผ่านมาแล้วเราก็เล่าให้ใครฟังเราก็ต้องบอกทุกคนว่า อย่าด่าเราว่าโง่นะ <laughs> ก็คือเขาพูดเก่ง
อืม ไม่แต่สิ่งในสิ่งที่พี่ตุ๊กเล่าก็คือมีสิ่งที่คนมาเล่าแล้วเขาเจอมาเขา
เหมือนกัน
มีตัวตนจริง เราไม่ได้ใส่ร้ายใคร
ทุกคนเยอะเยอะค่ะแล้วก็ จริงๆแล้วก็ คนกลุ่มนั้นน่ะออกไปอ่ะมันก็เหมือนกันพอเราเข้าไปอ่ะเราก็ได้รับการได้ยินว่าพูดถึงคนกลุ่มนั้นว่าอย่างไร มันก็คือ
อืม แต่แต่เห็นบอกว่ากุมภาคือจะสิ้นสุดแล้วก็สามารถโพสต์ได้ที่เมื่อกี้บอกว่าจะเป็นอุทาหรณ์อะไร
จะเป็นเหมือนก็บอกเสียงให้กับคนอะไรอย่างเงี้ย
เออกระบอกเสียงไม่ใช่
ก็อยากเป็นตอนที่ทุกวันนี้ก็เป็นอยู่นะก็เต็มที่เต็มที่เท่าที่จะทำได้แบบว่า
อืม
save ตัวเองด้วยแต่ก็เป็นกระบอกเสียงแต่ถ้าหลังไมค์ก็คือเต็มที่ค่ะ <laughs> มาเลย
อืมอืม
หลังไมค์เต็มที่แล้วก็ถ้ากุมภาเรียบร้อยก็คงได้มาอัปเดตกันอีกรอบอืม
ก็แปลว่ารวมกลุ่มกันตอนนี้ค่อนข้างที่ผู้เสียหายค่อนข้างเยอะเหมือนกันกับที่อยู่กับกลุ่มกับพวกพี่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราเยอะค่ะแต่ว่า แค่บางคนแบบจะอาจจะใช้คำว่าไม่กล้าออกหน้าเนอะเขากลัว
ไม่กล้าออกไม่กล้าออกหน้าไม่กล้า
แล้วเขาก็หวังว่าเราน่าจะมีกำลังในการออกหน้าตรงนี้ <laughs> ด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องถ้าเราเข้มแข็งอ่ะมันไม่มีอะไรมาทำเราได้ใช่ไหมคะ
อืมอืม ใช่ค่ะเพราะมันเป็นสิ่งที่เราเจอมาโดยตัวตัว
เออ
เพราะมันคือเงินของเรา
ใช่ ใช่ค่ะเพราะมันคือเงินของเราแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
เออ
ลูกอ่ะเนาะโดนแบบ ด่าทอหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็เป็น จริงๆแล้วเมื่อเช้าเพิ่งมีคนพูดเองอะว่า
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วดนตรีมันต้องบำบัดเนาะ
อ่า
ดิฉันนะคะเอ็มเจ
มันต้อง คือตัวดนตรีมันก็บำบัดมนุษย์อยู่แล้วโดยปกติ
ค่ะและดิฉันโอลิเนค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่กิจกรรม Thailand Active Test Reality Exclusive Fashion Week ค่ะซึ่ง
แล้วก็เราเรียนดนตรีเราก็ต้องเบิกบานแล้วความเบิก บานเนี่ยมันทำให้เกิดเรามีวินัยแต่ถ้าเราเรียนด้วยความแบบ
หวาด
ในวันนี้
กลัว
หวาดระแวง
นะคะทุกท่านค่ะจะได้ลุยลงสนามประลองความเร็วนะคะแบบเร้าใจไปกับ Eco Kart Track และเกมสุดมันจาก Player Box ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
เออระแวงแล้วก็ โดน ด่าไปด้วยกลด่าอย่างเงี้ยก็ ก็พูดไปก็รู้สึกแย่อีกที่แบบไม่ได้กลองให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ